นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีแถลงผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ผนึกกำลัง 51 อำเภอชายแดน 76 สถานีตำรวจใน 14 จังหวัดตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาในห้วง 2 เดือนแรกตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 31 มีนาคมและการเผาทำลายยาเสพติดของกลางของสำนักงานปปส.ประจำปี 2568 โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานการทำลายยาเสพติดของกลางตามมาตรการ Seal Stop Safe มีกว่า 27 ตันโดยนายกรัฐมนตรีขอให้มั่นใจว่ายาเสพติดที่จับมาได้นำมาเผาจริงไม่มีวนกลับเข้าสู่สังคมและพอใจตัวเลขผู้เข้าบำบัดถึง 300,000 คนพร้อมย้ำทุกฝ่ายบูรณาการการแก้ปัญหาร่วมกัน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราได้สามารถดำเนินการแล้วก็ตั้งแต่วันที่ประกาศตั้งแต่ 30 มกรานะครับมา 1 กุมภาเนี่ยเราก็เริ่มปฏิบัติการนะครับทางสำนักงานปปส.เป็นหน่วยงานกลางนะครับในการรับผิดชอบดูแลและประสานงาน เรื่องนี้เรามีทั้ง seal ทั้ง stop ทั้ง safe นะครับ seal ก็คือเป็นเรื่องของชายแดนนะครับของภารกิจของทหารนะครับกับตชด.นะครับในการ seal ทั้งหมดเพื่อป้องกันการเข้ามาของยาเสพติดแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าชายแดนเนี่ยเป็นชายแดนที่มีความกว้างขวางนะครับยาวไกลเพราะนั้นในการดำเนินการเนี่ยมันก็จะมีความยากลำบากอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าทาง กลาโหมก็ได้มอบให้กับทาง กองทัพบกนะครับได้ขอกำลังเพิ่มมา6หมวดเราก็ได้ให้ไปเพื่อกระจายในส่วนต่างๆให้มากขึ้นเพียงพอขึ้นแล้วก็พยายามจะใช้เทคโนโลยีต่างๆซึ่งทางปปส.ก็ได้มีการขับเคลื่อนสนับสนุนนะครับให้เทคโนโลยีให้เครื่องตรวจเอ็กซเรย์และก็ให้เงินกองทุนในการประสานอบรมต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้ลุกขึ้นมาช่วยกันปราบปรามป้องกันนะครับ